ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกทุกท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่อเนาะค่ะเลขของปู่40เฮาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดกะสีผ้าไป กับปู่40เนาะค่ะว่าได้ชุดบนมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องแล้ว มีตัวใดแน่เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะนมัสการค่ะ
เรียนพร
ครับนมัสการครับปู
เด็กแนวเด็กแนว
จังเด็กแนว
เป็นยังไงเนาะปู
อืม
มาหอดช่วงกลางแล้วครับตอนนี้
ช่วงกลางยังอยู่ส่งต้นคือเก่าอ่ะนะ
ยังอยู่ส่วน
อ๋อยังอยู่ช่วงต้นคือเก่าตี
ยังคงเดิม
ครับ อืม
ล่าง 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 ชุดนี้นี่เขาดี
ครับ
เดินต่อเนื่อง39งวด
ชุดนี้39งวดต่อเนื่อง
แม่น สูตรที่เฮาเอาลงงวดก่อนนั่นมันเป็นงวดที่41มันจะเป็นงวดที่41เนาะ งวดที่41แต่ว่าเฮาคัดเน้นอยู่ มี03มี8668อยู่46อยู่แต่ว่าเฮาคัดเอาแต่ซ้ำนี่
ครับ
04 14 24แล้วก็ 64เฮาเด่น6เนาะ6มันมา10ล่างบนนะ
ครับ
เฮาก็เลยคัด แต่ว่าตัวนี้มันก็มีอยู่ดอกมันก็เดินต่อเนื่องอยู่ งวดที่42แต่ว่าเฮาบ่เอางวดที่42เฮาเอาชุดใหม่ แม่นเอามาเฮาก็มาคัดเอาแต่6คือเก่าเพราะว่า6มันมาหลัก 10 6มาหลัก10บนล่าง
ครับ
ล่างก็จะมี64บนมันก็จะมี67 68จังซี่เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ พากันมาทายโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะแม่นได้ทายปูได้ทาย
แม่น นี่ล่ะ
แต่ว่า FC ผู้ลางคนบ่เห็นโอ้ยแอดเห็นตั้งแต่อัน68ว่าซั่นปู่อัน67บ่เห็นว่าซั่นโอ้ยมาเงิดแท้เนาะบาดนี้ซั่นเนาะ
<laughs> เนาะ <laughs> มีสองคู่
เงิดอยู่เด้อปู่
มันบ่มาบนก็มาล่างจังซี่นะเฮาเลยเสี่ยงเอาตัว6หลัก 10แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาบ่ลุ้นเอา03 30ดอกเพราะว่ามันหัวแต่ออกไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะ มันนี่งวดที่11ถือว่าผิดได้สูตรนั้นเห็นว่า
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในสูตรมันมีอยู่แต่ว่าเฮาเนาะ
จับมา
เฮาเอาไว้ด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
มันเฮาเลยเอา งวดที่40ตัวนี้3ตัววิ่งล่าง3ตัวนี้งวดที่ 40มันนี้งวดที่43นี่ละ
ค่ะ
งวดที่43กับสูตรมันแรงน่ะเฮาเอามาเครื่องเดียว
ค่ะ
เฮาเอาสูตรนึงมาเอาแต่สูตรนี้มา
ค่ะ
สูตรนั้นเฮาไว้ด้วยกันนะเฮาเอาตัวหน่อยใส่
ครับ
ครับถึงมันสิสถิติลดลงมา2แต้มก็สร้างมัน2งวดก็สร้างมัน
ครับ
ค่ะ
เฮาว่าตัวนี้มันสิหน่อยลงหน่อยคู่ ส่วน0วิ่ง0กับ1หน่วยล่าง ปี64 65ยังไม่หลุด0งวดก่อนมัน6หลัก10เม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
บนล่าง
ค่ะ
อันนี้0เม็ดเดียวล่างอย่างเดียว
ครับ
นี่แหละ ง่ายๆเป็นงวดที่40
คือว่าวิ่งศูนย์นี่เป็นเงินแล้วเนาะปู่เนาะ
ศูนย์เม็ดเดียวล่างอย่างเดียว
อาจจะ
อาจจะ
<laughs> ยังบนแนบนนอน
ค่ะ
เขาก็รอดลุ่นเอา คือมันเดินต่อเนื่องมาแล้ว39งวดติด
ค่ะ
นี่แหละ0หลักหน่วยเม็ดเดียวนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยจับคู่0มัน1กับ1กับ0นั่นมา
อืม
0กับ1นี่มันบ่มีในสูตรเลย นี่แน่ๆมันจับกันนะตัวนั้นก็มาตัวหนึ่งตัวนี้ก็มาตัวหนึ่งประกบคู่กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม ตัวนี้ เมื่อมันมาจังซี่แล้วนี่เฮาเอาหลักหน่วยมาใส่0กับ1หลักหน่วย1บ่มีในสูตรเนาะ มันมาแต่0เฮาก็ว่างเอาตัวนี้ไปจับเลยก็40 50 60 70นี่สำเนียงเป็นงวดที่4
ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าผู้ใดบ่มักตัวที่ปู่จับไว้ให้นี่
แมน
ก็เอาในหลัก
กับตัวนี้
เอาไปจับเอาได้เลยแม่นบ่ปู่
จับกัน 3 42กับพร้อม
ครับ อ๋อ
24นี่แหละ ล่างอย่างเดียว ไม่บนไม่กลับ
ครับไม่บนไม่กลับเนาะครับ
เพราะว่ามันประกบคู่กันแล้วอันนี้บ่ปักหลัก ตัวนี้เด้ไม่บนไม่กลับ
อืม
ตัวนี้กลับไปกลับมาได้ที่เราตามสูตร
อ๋อ
ค่ะ
ตัวที่ปู่จับให้40 50 60 70นี่ก็คือไม่บนไม่กลับ
แม่น
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ครับ แต่เลขหลักข้างบนต้องครับ890กับ4567เนี่ยก็คือถ้าผู้ใดมักเอาไปจับเอา
แม่นกลับเอา
ครับ แต่ว่าตัวนั้นก็สิมีกลับไปกลับมา ครับแต่ตัวที่ปู่จับให้แล้วบ่ต้องกลับ
อันนี้เน้นมาให้แล้ว
ครับ
อืม
เพราะวันอยู่ในนี่แหละเน้นมาแล้ว4คู่ นี่แหละ
โอเค
ค่ะปู่คะคือได้ข่าวบนเลขบนเป็นจั่งใดปู่เลขบน
เลขบนว่าท่านได้คัดนั่น
ค่ะมีชุดเต็มบ่ค่ะปู่พ่อเผยๆชุดเต็มแหน่จักหน่อยบ่ค่ะ
สุดเต็มมันพัน ยังหลายตัวอยู่18คู่
ค่ะเขาจะว่าอยากเห็นชุดเต็มว่าซั่นปู่
<laughs> สุดเต็ม งวดก่อน งวดก่อนนั่น งวดก่อนมัน24คู่มันนะ
ค่ะขอชุดเต็มปู่ให้ได้เด้อแอดว่าซั่นปู่
แม่นบ่ นี่งวดก่อน
อย่าว่าหลายโตเด้อคันชุดเต็ม
คันเฮาเบิ่งดีๆมันสิเห็นสุดเต็มนำ
ค่ะโอ้ย
เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่สุดเต็มงวดก่อน
เห็นครับปูเห็นอยู่
อืม ค่ะ
นี่สุดเต็มอันนี้คือหลักสิบ
ค่ะ
หลักสิบมันจะมี1 4 6 5เห็นบ่
ครับ
นี่หลักหน่วยมันเขาได้เน้นให้6หลักสิบเม็ดเดียวเห็นบ่ก็มาจับปู7กับ8ก็เลยไม่ได้ซ้ำนี่ไม่ต้องกลับ
ครับ
อืม
แต่ว่าเงินแต่ว่า FC บ่เห็นนี่ผมก็งงคือกันครับ
เห็น
คอมเมน
เขาเจ้าเบิ่งบ่ทันจังซี่ดอก
ต์มา อ่า
เขาเจ้าบ่เบิ่ง
เขาเจ้าเลื่อนผ่านเนาะปู่เลื่อนผ่าน
แม่นเขาเจ้าบ่มักเขาเจ้ามาลุ้นแต่ตัวนี้
แม่นๆเขาเจ้าเห็นแต่
มันก็มีอยู่สองคู่
แม่นอีหลีปู
68
มาเน้นตัวหลังนำกัน
ทั้งที่เขียนคู่กัน
บนงวดที่35ตัวนี้งวดที่35อันนี้งวดที่40
ค่ะ
43 42พุ่นน่ะนี่ตัวนี้ ล่าง งวดที่43หน่วยมันน่ะ
นี่มันได้
ค่ะ
ของงวดก่อนเด้
เต็ม
มันให้เราเอาตามสถิติตัวนี้คือ
แต่ไทยเดี๋ยวนี้บ่เห็นจัก
คันมันเข้าอีก คันมันออก6 7 6 8มันจะเป็นงวดที่
ค่ะ
35มันก็ผ่านมาแล้วงวดที่35เห็นบ่
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่36
36เนาะปู่
แต่ว่าพระท่านได้คัดเน้น
ค่ะใช้สุดเต็มก็ได้ปู่
เขารอคงสุดท้าย
บ่แง้มจักหน่อยบ่
สุด
เขา
ปู
เออ
รอบ่ปู
รอ
เอาสุดเต็มก็ได้
เออ
อันนี้ของลาง
อ๋อ ลางเนาะ
อืม
เขาให้ลางไปพิจารณา
พิจารณาก่อนเนาะ
เขาบ่ได้คัดลงอันบอร์ดลงหยังอยู่หั่น
ค่ะนี่ก็เป็นสูตรบนเต็มสูตรเนาะค่ะของปู40เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้องแคปหน้าจอบ่ทันกะ เลื่อนกลับมาเบิ่งใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปูนี่ยังบ่ได้คัดให้เนาะค่ะอันนี้เป็น เลขเต็มสูตรของปูเนาะค่ะ ยังไม่หลุดเนาะค่ะงวดที่36แล้วยังบ่หลุดนะคะเป็นเลขของปู40นี่ยังบ่หลุดนะคะพี่น้องเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ก่อนเลยเนาะค่ะ อีกประมาณจัก 3-4 มื้อก่อนเลขออกนะคะแอร์ก็สิได้มาตามต่อให้อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ
สุดท้ายเขาก็ให้ประมาณ 3-4 มื้อก่อนสิเรียกเลขสิออกกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันว่าแม่นหน่อยๆมื้อเด้
ค่ะ
ผู้ลางคนเอาไปแล้วก็ว่าท่านได้ปล่อย
อืม
ไปปล่อยมื้อสุดท้ายจังซี่นะ
ค่ะ
นี่ล่ะ อันนี้คือสุดเต็มมัน
แม่นปูแม่น
งวดก่อนมันจะเป็น24คู่ได้นี่4 6 24เห็นมา
ครับ
ครับ
งวดนี้มันจะเป็น
ซื้อ
18 ตัว
รับให้แล้วนะ
3 6 18 ตัวหลักสิบมันนี่นะมันเปลี่ยนแปลงอยู่บ่เศร้าแต่ว่าอันนี้มันจะคงที่ของมัน
อืม แสดงว่าหลักสิบปูคัดได้มาแค่สามตัว ครับ
มันจะได้6สุดแต่ว่าหลักสิบมันบางงวดมันก็จะได้ตัวเดียว บางงวดมันได้2ได้3ได้4งวดที่ผ่านมาได้4เห็นไหม
อ๋อ ครับ
หลักสิบมัน
แต่ละงวดสิได้บ่ซ้ำกันนะครับ
แม่นมันจะได้ผสมกันแต่ละงวด มันจะเป็นเลขซ้ำจังซี่นะ
ค่ะ
มันเป็นเลขซ้ำตัวใดมันจะเป็นเลขตัวมันแห้ง
ค่ะ
นั่ <laughs> นล่ะ มันจะเป็นแบบนั้น งวดนี้มันจะได้หน่อยก็งวดที่ผ่านมา
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นอาจจะได้หลายกว่าหรือจะได้หน่อยเฮาเถอะเบิ่งตอนนั้น
ครับ
อืม
อ๋อครับผม
รอบตอนสุดท้ายมันจะเป็นตัวสุดใหญ่ แล้วก็ตัวเน้นจังซี่ล่ะคันบ่มาตัวเน้นเฮาก็จับเอาในนี้
อ๋อ ครับแม่นอยู่ปูก็ว่า
มันจะเป็นลักษณะนั้นเฮาบ่ทันได้ขึ้นสกอร์บอร์ดอีหยังอยู่
ค่ะ
<laughs> อันนั้นก็ยังมันลอยเขียนเอาซื่อดอก
ว่าโอ้จังซี่ล่ะปู่ FC ก็เลยอยากเห็นบัดนี้ปู่ค่ะ
เนาะ
ว่าเอาอยากเห็นชุดเต็มน้ำปู่เด้ว่าซั่นว่า
เฮาก็รอเบิ่งจักหน่อยเฮาบ่ทันได้เขียนนะ
ค่ะ
กำลังเคลียร์พื้นที่มันอยู่
อะไร <laughs> เอาได้ข่าวว่าใจบุญฝันเกี่ยวปู่วางได้ก่อเมื่อคืนนี่
แม่น
เว้าสู่ปู่ฟังแหน่
โอ้สิปูฟังแหน่ฟังมาจังได
ฝันว่าปู่ไปเขียนใส่มือให้ว่าซั่นค่ะ
อ่า
ว่าเลขล่างเปลี่ยน55กับ56เด้อว่าซั่น
<laughs> อาจจะ
อาจะ
นี่
อาจจะ
ปูไปบอกเลยฝันเนี่ย
<laughs> มันมีอยู่ในหันอยู่หรอกเออ
อ่า
เออ เพิ่นว่าอั่นที่แรกบ่ได้ว่าสิมานำเด้ปู่
เขียนใส่มือ
เอาไปมาฝันแม่นแท้เพิ่นว่าฝันแล้วได้มาหาปู่พร้อมว่าซั่น
มันแม่นเลขปู่สิเข้า
อือ
อาจจะ
อืมบอกว่าเป็น55กับ56ติ
อืม
โอ้
แต่ว่าเลขล่างมันเดินยาวกว่าเลขบนเด้
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ
ครับผม
เลขบนมันจะเป็นงวดที่36
อืม
ครับ
แต่ว่า ส่วนเลขล่างนี่ตัวนี้งวดที่
ค่ะ
ครับผม
40นี่ล่ะ เขาเลยเอาตัวที่มัน เน้นๆได้ก่อนนี่เอาไปเบิ่งนะ
ค่ะ
ให้ก็จะพิจารณา ถ้าบ่มักตัวเขาจับก็จับทั้งเทิงเอานี่
แม่นนะปูจับมันเทิงออกนะปู
ค่ะ
ตัวนี้
อืม
ประกบคู่กับตัวนี้
อืม
ตัวนี้
ชอบตัวไหนก็จัดไว้สักใบสองใบนะปูเนาะ อืม
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าตัวคัดเน้นนั่นไม่ต้องจับ
ค่ะ
สี่คู่ ล่างอย่างเดียวไม่ต้องจับ พิจารณารถเดินดีดี
อ่ะ
เดินดียังไม่สะดุด
ค่ะ งวด
<laughs> งวดนี้ก็จะสะดุด
ค่ะ
ครับผม
มั่นใจซื้อ
<laughs> มันปัง
มั่นใจซื้อน้อยล้านได้น้อยล้านซื้อหลายล้านได้หลายล้านแม่นบ่ปู่
แมน ซื้อ6 ล้านก็ได้6 ล้านนะ
สาธุ
<laughs> ล้านที่6บ่ให้ก็ไปเอาล้านที่7
ค่ะสาธุค่ะปู่ค่ะ ค่ะปู่ค่ะก็สิรบกวนปู่เนาะเพราะปู่สิติดภารกิจไปต่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะปู่ค่ะ
เจริญพร
ปูขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องปองปายค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดนะคะ ฝากต้อนจากปู่40เฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวใกล้ให้ปู่คัด กล่องให้ดีก่อนนะคะ พี่น้องปู่บอกเอาเน้นๆโลดเนาะค่ะ สำหรับเลขบนเนาะค่ะเดี๋ยวแอดก็สิมาตามต่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายคือเก่าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องท่านใดเขามาเบิ่งมาชมแล้วแอดก็ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะให้ ครอบครัวหงเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อพี่น้องเด้ออยู่เย็นเป็นสุขค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ